ครับ
งั้นผมโยกจากการซื้อขายนะครับมาเรื่องของการอุ่นเครื่องบ้างก็น่าจะได้ดูไฮไลท์กันบ้างบางคนก็ซาดิสหน่อยได้ดูสดเลยอย่างเงี้ยต้องบอกว่ายอมรับนะอย่างเช่นคุณอาร์มอย่างเงี้ยไอ้แนทอย่างเงี้ยดูสดเลยผมยอมรับมากว่าคุณนี่สุดจริง
อืม
ผมอาจจะดูไฮไลท์นะครับแต่ว่าใน3เกมที่ผ่านมาครับเกมแพ้โรเซนบอร์กเกม2ชนะเรนเจอร์เกมล่าสุดนี่แพ้อาร์เซนอลใน90นาที1-2แล้วก็ยิงจุดโทษชนะ4-3ทั้ง3เกมที่ผ่านมาครับทั้งคู่
ครับ อืม
ประทับใจก่อนนะทั้งคู่ประทับใจอะไรบ้างจาก3เกมที่ผ่านมาที่เห็นแล้วรู้สึกว่าแม่ง เห็นแล้วมีความสุขว่ะเห็นแล้วมันโอเคมากๆไอ้ กับ3เกมอุ่นเครื่องครับแต่ว่าไอ้เรื่องแย่ๆผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องของการเพิ่งเปิด
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง pre-season
อืมๆอาๆๆเป็นเครื่อง
มันแค่การอุ่นเครื่องครับนึกออกไหมมันก็จะวัดอะไรมากก็คงไม่ได้หรอกก็คือเข้าใจแหละแต่ถามว่าไอ้เรื่องที่ประทับใจที่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในฤดูกาลหน้าครับมีอะไรบ้างอ่ะคุณอาร์มเชิญก่อนก็ได้ครับ
น่าจะเป็นเมสันเมาท์นะ
หลายๆคนพูดกันนะว่า3นัดที่ผ่านมานี่ถือว่าเฮ้ยสภาพฟิตเต็มถังเงี้ยมันเล่นดีอ่ะเมสันเมาส์เป็นไง
เออ ก็ถือว่าดูแบบกระชุ่มกระชวยดูกระปรี้กระเปร่า ผม happy กว่า ซัมเมอร์ปีแรกที่ย้ายมาอีกอ่ะปีนั้นแบบโอ้โหแบบ คือ wind walk จริงๆอ่ะคือไม่ได้บอลเลยแล้วก็วิ่งหลงตำแหน่งหลงป่าหลงถ้ำหลงน้ำตก มั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะแต่ทีนี้พอรู้สึกว่าโอเคพอปี2แล้วเหมือนเขาเตรียมตัวมาดี เข้าใจวิธีการเล่นมากขึ้นแล้วก็ฟิตมากขึ้นผมเห็นเขามีส่วนร่วมเยอะนะ แล้วก็เขาช่วย delay เกมแดนบนได้ดีแย่งฟุตบอลหรือว่าครองบอล คือเป็นนักเตะที่คายบอลง่ายด้วยอ่ะ เวลาแบบทีมแกะ pressing ใช่ไหมครับ มาจากริมเส้นแล้วยัดบอลเข้ากลางมาต่อให้เมสันเมาท์เขาป้ายต่อออกข้างมันดูแบบ smooth อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคนะเมสันเมาท์น่าจะเป็นหนึ่งใน ตัวเลือก ที่ดีของแมนยูถ้าไม่เจ็บขออย่างเดียวเลยมึงขออย่างเดียวมึงอย่าเจ็บขอแบบฟิตๆหน่อยผมว่าจะเป็นกำลังสนับสนุนที่ดีมากๆเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีของแมนยูในฤดูกาลที่จะถึงนี้เพราะมันมีบางนัดเนี่ย
อืม อืม อืม
ที่เราต้องใช้เมสันเมาท์มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเจอพวกทีมต่อบอลแบบตึงๆแข็งๆ พวกที่เขาเซตบอลโหดกว่าเราอะ
อืม
ฟุตบอลอย่างแมนซิตี้หรือฟุตบอลอย่างอาร์เซนอลเนี่ยแมนยูไม่ควรไปต่อบอลสู้กับเขาไม่ควรจะไป
อืม
แข่งกับเขา รอเล่นจังหวะ counter pressing ชิงจังหวะดีกว่ารอแบบดักเก็บแดน2อ่ะแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอ่ะผมว่าคุ้มกว่า หรือเล่นบอลแบบแนวลึกแทงหลังลายอะไรแบบนี้ผมว่าแมนยูพวกบอลลักษณะแบบนี้
อืม
ได้ผลไอ้อย่างประตูที่แมนยูได้ก็มาจากบอลแนวลึก เห็นไหมที่แรชฟอร์ดเปิดให้ฮอยลุนน่ะชิงจังหวะแล้วก็พิงพักแล้วก็เลี้ยงเข้าไปยิงหรือว่า จังหวะที่แกะ pressing มาแล้วอย่างที่ผมบอกก็คือเมาส์ไหลออกขวาให้อามัดเดียโลกระชากไปยิงติดอะไรแบบนี้ผมว่านักเตะลักษณะประเภทแบบเมาส์อ่ะ ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างจะเยอะ เรื่องของการปรับวิธีการเล่น ทีนี้เนี่ยมันผมขออย่างหนึ่งเลยคือ อย่าเจ็บแค่นั้นเองเมสันเมาท์อ่ะ
อืมอืม
แต่แบบเราต้องดูกันยาวๆท่านผู้ชม อันนี้เราก็พูดไปตามเนื้อผ้านะ ไม่ได้อวยอะไรมากมาย พูดไปตามเนื้อผ้า ก็ขออย่าให้เจ็บ
ครับ
มีเมาท์อ่ะ1คน ส่วนอีกคนนึงที่ผมประทับใจแล้วก็รู้สึก แปลกใจนะก็คือโทบี้โคลิเยอร์ คือโทบี้โคลิเยอร์เนี่ย
แดนกลางเนาะ
ผม ไอตอนแรกๆที่ผมเห็นน้องเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสไตล์ holding ไว้พี่แนท
อืม
ผมคิดว่าเป็นสายแบบแปะบอลคุมจังหวะอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นสไตล์แบบนี้ผมชอบ ลูกรักผมอ่ะอดัมวอลตันผมชอบทรงนั้น
อืม
คือเป็นตัวเชื่อม เป็นแบบสะพานท่อน้ำเลี้ยงลำเลียงบอลจากแดน1ไปแดน2อะไรแบบนี้เอาบอลไปแจกจ่ายเหมือนสไตล์แบบตัวคุมจังหวะไอตอนแรกๆผมนึกว่าโทบี้โคลิเยอร์เป็น feel นั้น แต่พอมาเล่นจริง เฮ้ย เริ่มเห็นแบบจังหวะแบบอ่านเกม คุมพื้นที่เข้าสกัดชิงจังหวะเล่นก่อนอะไรแบบเนี้ยผมเห็นตั้งแต่นัดแรกๆแล้ว ก็เลยแบบเฮ้ย มันเป็นเพราะคำสั่งหรือเปล่าวะให้แบบเล่นแบบนี้หรือเปล่าวะคอยแบบ delay เกมหรือเปล่าไอเราก็จับตาดูอยู่พอมานัด2เล่นแบบเดิมอีกพอมานัด3เป็นตัวจริงนี่ยิ่งชัดเลย สไตล์อารมณ์ feel คล้ายๆกาเซมิโร่เลยแต่เราไม่ได้บอกว่าเก่งเท่านะแต่เหมือนกับเหมือนน้องมันชอบเล่นสไตล์แบบเนี้ย
อืม อืม
และยิ่งล่าสุดให้สัมภาษณ์เลยว่าผมเรียนรู้
อืม
ชอบมากๆเลยกับการอยู่กับกาเซมิโร่พยายามจะแบบสังเกตว่าเขาทำอะไรอะไรแบบนี้แล้วก็แบบพยายามขอคำปรึกษาชัดเจนเลยเขา เป็นสไตล์แบบตัวแบบ defense น่ะชิงจังหวะเข้าตัดเข้าแย่งอ่านเกม จังหวะแบบดักบอล อะไรแบบเนี้ย คือค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะไอ้ตอนแรกๆไม่คิดเลยว่าแบบ จะออก way เนี้ยไอ้ตอนแรกๆคิดว่าเป็นตัวคุมจังหวะตัวออกบอลมากกว่าแต่ถามว่าน้องออกบอลได้ไหมได้อยู่นะ
อืม
ผมเห็นคือปกติเวลาแมนยูเซตบอลน่ะ แมนยูเซตบอลเนี่ยมันจะมีตัวมาเป็นตัวเชื่อมตรงกลางใช่ไหมผมเห็นโทบี้โคลิเยอร์พอจะแกะ pressing ได้อยู่นะแต่อาจจะไม่ได้แบบเนียนมาก อาจจะไม่ได้ ออกบอลแบบเนียนอะไรขนาดนั้นหรือมีบอลแบบแนวลึก สวิตช์เปลี่ยนแกนสวยๆอ่ะแต่ผมว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ในกรณีที่ เราต้องการเด็กที่จะดันขึ้นมาจาก academy แล้วเป็นตัวแบบตัวสกรีนอ่ะตัวแบบแย่งบอลแบบ เพราะนักเตะแมนยูอ่ะท่านผู้ชมแม่งแย่งฟุตบอลกันไม่ค่อยเก่ง แย่งฟุตนอกจากจะเสียการครองบอลง่ายและแดนบนน่ะตัวแย่งฟุตบอลน่ะยังมีไม่เยอะ ในทีมแมนยูตัวแบบแย่งบอลเจ๋งๆนะเนี่ยลิชาแล้วหนึ่งถูกไหมครับลิซานโดมาติเนสเอาตัวที่มีอยู่นะอย่าเพิ่งไปนับพวกโยโรนะ ลิซานโดมาติเนสวาบิซาก้าเนี่ยแย่งบอลเก่งใช่ไหมแต่ต้องเป็นในลักษณะแบบ ดวลกับเขานะหน้าชนหน้า เขาจะกระชากสไลด์อะไรแบบเนี้ย หรืออย่างกาเซมิโร่ส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่า ไม่ได้แย่งบอลเก่งขนาดนั้น เมนูก็ทรงๆ ส่วนบรูโน่ก็บางทีแย่งไม่ได้ไปฟาวล์แล้วก็ไปเสียใบเหลือง ข้างบนยิ่งหนักเลย กระทั่งฮอยลุนแรชฟอร์ดหรือการ์นาโชอ่ะ ผมมองว่าไม่ได้แย่งบอลเก่งขนาดนั้น ตามที่เทนฮากเขาบอกเลยครับ ฟุตบอล transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็สำคัญมาก แล้วมันเป็นจุดเด่นของแมนยู ถ้าเกิดเรามีตัวชิงจังหวะแย่งบอลชิงจังหวะแย่งบอล counter press มีตัวแบบแย่งฟุตบอลเก่งๆในทีมเนี่ยผมมองว่ามันจะมีประโยชน์มากๆในเรื่องของวิธีการเล่น อันนี้ก็จะประทับใจประมาณ2คนนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้พี่แนทพูดบ้าง ก็คือเมสันเมาท์แล้วก็
อืม
โทบี้โคลีเยอร์นะครับ
อืม